สวัสดีครับ มาใน EP นี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยมา craft ของกันนะครับ ก็อยู่กับตัวยุกะนะครับ ก็จะเป็น EP ต่อเนื่องมาจาก EP ที่แล้วนะครับ หลังจากที่ให้ทุกคนเนี่ยดูอัปเดตไปแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมา craft คาถาการคาถายุกะเนี่ยที่เราต้องการก็จะเป็นระดับ skill พังทลายนะครับ แล้วก็มีระดับ skill เวทนะครับข้อหลักก็เป็นเมื่อสร้างความเสีย เมื่อสร้าง damage ต่อเนื่องนะครับของการเก็บเกี่ยว 0.25 วินาทีเนี่ยของ damage ต่อเนื่องเนี่ยจะเว้นระยะนะครับ เดี๋ยวให้ดูคาถานะคาถาที่ ranking เขาใช้นะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมา craft กันนะครับ ไม่รู้ว่าจะแหกหรือเปล่านะ แหกก็แหกนะครับ แหกก็ต้อง craft ใหม่ นี่ฮะแล้วอยากได้ status ราวๆนี้นะครับ ก็หวังว่าเราจะได้กันนะฮะ มันเตรียมไว้อันหนึ่งแล้วเรามี2 status หลักที่เราต้องการแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะต้องหา status อันต่อไปนะครับ อาจจะเป็นรุนแรงนะเอาให้ใกล้ที่สุดนะครับ มีรุนแรงมี damage ต่อเนื่องนะครับ รุนแรง damage ต่อเนื่องแล้วก็มีอะไรอีกนะตะกี้ ชิบหายลืม ขอดูอีกรอบหนึ่ง ช่วยกันจำด้วยนะ <laughs> โอเคครับมาดูแป๊บหนึ่งมี ระดับ skill 2อันนะครับ damage ต่อเนื่องใช่ไหม แล้วก็รุนแรงนะครับโอเคขอบเขต skill นะประมาณนั้น เอฟเฟกต์คำสาปก็ได้ขอบเขต skill ก็ได้นะไปไม่น่าจะยากมั้งหวังว่าวันนี้เราจะมีดวงฮะ หลังจากเราได้ตัว วัตถุดิบมาแล้วนะครับแล้วก็จับยัดเข้าไปเลย ขอบเขต skill เรามาแล้วนะแต่จริงๆเราต้องการ เอฟเฟกต์รุนแรงเพิ่มเติมนะครับก็หวังว่าคาถานี้จะได้นะก่อนที่ค่าพลาสติกจะหมดนะ จัดไปฮะ ไม่รู้จะได้หรือจะแหก ออกไม่ออกไม่รู้ สุ่มก่อนครับ สุ่มก่อนฮะ อาจจะได้ยินเสียงแมวนิดนึง ได้มีตัวเนื่องมานะครับแต่ว่า อย่างอื่นไม่มา ได้มีจะคีอันนี้ค่าพลาสติกเราหมดไวมากนะ ไม่รู้ว่าจะ win หรือ fail ฮะ ออกไหมครับ ออกเถอะครับมาไหม ตะกี้ได้มีต่อเนื่องปะกดเลยนะ ความถี่ในการปล่อย skill นะมาทำไมก่อน ปั๊บ จะแหกปะเนี่ย แหกไหมครับ คือจริงๆอยากให้มันใกล้เคียงที่สุดนะเราจะได้ไม่ต้องไปสุ่มอีกฮะ อุ้ยเหมือนจะเละปะ เละปะเนี่ย พังปะเนี่ย พังแน่เลยวะ ได้เปย์ใหม่หรือเปล่า เฮ้ยไม่ใกล้เคียงกันเลยโอ้ย ขอบเขต skill มาแต่อย่างอื่นไม่มาไง โอเครุนแรงมา โอเครุนแรงมา เราก็ ยัดขึ้นไปฮะโอเค ค่าพลาสติกหมด ค่าพลาสติกหมด ทีนี้นะครับเราจำเป็นจะต้อง ดันนะครับ ดัน2อันขึ้นนี้ขึ้นไปนะก็คือ ระดับ skill พังทลายนะครับกับ damage กัดก่อนต่อเนื่อง damage ต่อเนื่องเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เลยถ้ามันกิน orb ที่เราต้องการไปเนี่ยถือว่าเจ๊งนะครับตะกี้เราหมดไป 30F แล้วนะทุกคน เอา อันนี้ก่อนนะระดับ skill เจ๊งไม่เจ๊งก็อยู่ตรงนี้โชว์เดะเรียบร้อยเจ๊งครับ เจ๊งทุกคนมันเจ๊งไม่งั้นเราอาจจะต้องไป นู่นเลยโอ้ยเจ๊งอันนี้เจ๊งเลยทุกคนทิ้งครับย่อย 60F ไม่มีอะไรเลยฮัลโหล เจ๊ง เปขอมาอีกรอบ
The genius scientist and wizard with incredibly rare talent, Yoga.
มาฮะ ไม่เจ๊งก็เจ้าหรอกวันนี้หมดไปพอสมควรแล้วนะ มาเถอะ มาไอ้ล็อก mod เดียวเนี่ยเราจะไม่เสียค่าพลาสติกนะครับ เราสามารถกดได้ยาวๆเลยนะ ก็กดได้จนกว่า ไอ้ที่เราต้องการจะออกนะครับ ระดับ skill เวทมาฮะ เรากดจุ่มฮะได้ระดับ skill เวทล็อกไว้นะครับ แล้วก็หวังว่าอย่างอื่นจะมานะ เราอาจจะล็อกหรือไม่ล็อกก็ได้นะครับถ้าเราล็อกเนี่ยเราก็ต้องหวังให้อย่างอื่นออกไม่งั้นเราก็ต้องเอาเป็น T1เลยนะซึ่ง มันออกยากปะ นะครับ มันจะออกยากอยู่นะ รายละเอียดนะครับก็ 3.5 นะครับถือว่าออกยากมากเลย 3.5% แต่มันก็ออกแหละนะเป็นระดับ skill พังทลายใช่ไหมที่เราต้องการนะครับ ส่วน damage ต่อเนื่องเนี่ยออกแหละนะครับออกง่ายอยู่แต่ตะกี้มันไม่ออกให้เรานะ ตั้ง14 แต่ระดับ tier 1เนี่ยออก 3.5 เหมือนกันนะครับ มา เรา ล็อกไว้นะครับแล้วเราก็ไปขึ้นเป็น ไอ้นี่ระดับหนึ่งได้นะ ปรับขอแค่มันออก ขอแค่มันออกที่เราต้องการ damage ต่อเนื่อง จริงๆอยากได้เอฟเฟกต์รุนแรงนะครับ ขอที่มันแบบ อย่างน้อยสัก T3 อ่ะกำลังดี อุ้ยออกเถอะพ่อ เอฟเฟกต์คำสาประดับ skill เวทเอฟเฟกต์คำสาป ก็ได้อยู่ นะก็ได้อยู่ถึงจะไม่มีเอฟเฟกต์รุนแรงเอานี้อันนี้กดไว้ก่อนครับ ปรับ ขออีกที ขออีกทีนึง เราไม่อยากมาสภาพนี้เพื่อน ไม่นะ damage ต่อเนื่องมาฮะ แต่ว่าเอฟเฟกต์คำสาประดับ4ไม่มาเลยอันนี้เราต้องสุ่มเอา status นะครับที่เราต้องการให้ได้นะ รุนแรงไม่ออกเลย เวลาที่เราต้องการเขาไม่มาฮะ ขอบคุณ skill เอฟเฟกต์คำสาปอันนี้ มาคู่นะครับ เอานี้ไว้ก่อน จุ่งอีกทีหนึ่ง ขออีกทีหนึ่งไม่งั้นเราต้องไป craft เองนะครับ เราต้องเผื่อค่าพลาสติกให้มัน up พวกนี้ขึ้นทีหนึ่งด้วยนะ จุ้ง damage ต่อเนื่อง ทีหนึ่ง แต่ว่าที่เหลือไม่ดีอ่ะ มาทีนี้เราก็มา up กันนะ up ดันเขาขึ้นทีหนึ่งไงนะ จุ้งฮะ10จุ้งฮะเอาเข้าไป up เข้าไปฮะหมดแล้วค่าพลาสติกครับทีนี้มาลุ้นกันว่าจะเจ๊งหรือเจ้าแต่เหมือนไอ้นี่เราจะหมดปะ นะครับ Cinder Perfect นะครับของเราหมดนะขอดูนิดนึงว่าในคลังมีไหมถ้าไม่มีอาจจะต้องเปย์นะครับ หมดจริงๆด้วย ดึง FE ออกมาก่อนครับ ก่อนอันนี้เรามีอยู่250นะอันนี้เหลือ99ฮะ เราไปดูกันก่อนครับว่าตัว FE เนี่ย Perfect เนี่ย ตกชิ้นละเท่าไหร่ฮะ ตกชิ้นละ5บาท 5F นะ ก็ต้องดูนะครับเขาขายกันแพงนะต้องระวังดีๆฮะ ดูที่มันถูกฮะมันตกชิ้นละประมาณ 5F นะครับพยายามหาดูดีๆ มันต้องมีคนที่ขายชิ้นละ5นะ อันนี้5ต่อ35นะครับ โอ้โหขายกันเวอร์ไปไหนเนี่ย แต่เขาขายกันอยู่ชิ้นละประมาณ 9F เลยนะ มีตะเกียดูดีหน่อยนะครับ4ต่อ35 1ต่อ7 1ต่อ10 5ต่อ10 2ต่อ16นะครับอันนี้อันละ13เลยนี่แพงอยู่4ต่อ28นั้น4ต่อ35ป่ะ1ต่อ9 1ต่อ10นะครับ อันละ 10F ก็แพงอยู่นะ ขอดูอีกนิดนะครับดูว่าเราจะได้ซื้อกี่อันเท่านั้นเองไอ้ที่ดูไว้นะ ไม่งั้นเวลาจะมาซื้ออีกทีนึงมันจะลำบาก4ต่อ35นะครับ35 60อันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ8กดไว้ก่อนนะครับจิ้มไว้ก่อนเผื่อได้ซื้อ แพงเสมอต้นเสมอปลายมาประมาณนี้นะครับ4ต่อ28ดึงมาก่อน4ชิ้นนะครับ หวังว่าคาถาชิ้นนี้จะ ไม่แหก เพราะกดแล้วแหก คือบันเทิงกันเลยทีเดียวหวังว่ามันจะกินออฟที่มันไม่ใช่สร้าง damage ต่อเนื่องนะ <laughs> กดไปครับ จุ้ง โอ้ยเกือบไปแล้วกินออฟเน่าไปแล้วฮะ โอเคอยู่กินออฟเน่าไป1นะครับ damage ต่อเนื่อง กินอันไหนก็ได้เนี่ยขอแค่อย่ากินข้างบนข้างบนมีอันเดียวอย่ากินนะเพื่อนชึ่งโอเค สวยงามตามท้องเรื่องอันนี้มาครับ มา หลังจากเราได้3อันแล้วนะครับเราก็ต้องไป craft นะ craft status ที่เราต้องการนะครับ แมวสะกิด <laughs> มา เราต้องการ damage ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ มี ตะกี้ของเราอะไรนะ ระดับ skill เวทกับพังทลายใช่ไหมเราต้องการ damage ต่อเนื่องนะครับเราก็มาดู affix นะครับที่เราต้องการนะ เรามี damage ต่อเนื่องนะครับ ระดับ skill พังทลายนะครับใช่ไหม2อันนะครับ ประมาณนี้นะครับ damage ต่อเนื่องระดับ skill พังทลายไอ้ตรงนี้แหละครับที่มันเป็นปัญหานะทุกคนข้างล่างเนี่ยต้องเป็นรุนแรงนะครับเราต้องมีรุนแรงให้ได้นะรุนแรงเนี่ยสำคัญมากๆนะ ถ้าไม่มีรุนแรง มันจะใช้ไม่ได้เลยนะคาถานี้ แล้วก็ต้องไป craft ความฝันกันอีกทีหนึ่งนะ แต่เราต้องการระดับ skill พังทลายก่อนนะครับ 12% จุง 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 จุงโอเค T0นะครับรับได้เลย T0 damage ต่อเนื่องเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไป ดันที่ความฝันกันอีกทีหนึ่งครับทีนี้มาดูว่ามันจะแหกหรือมันจะไม่แหก รุนแรงเอฟเฟกต์นะครับ แหกไม่แหกดูกันตรงนี้ จุงโอเคอยู่นะถ้าเราจะ ดันให้สุดเนี่ยเราอาจจะเสียหมดนะครับ เราต้องกดรีใหม่หมดนะแล้วก็มาดันใหม่นะ แต่ประมาณนี้ก็พอใช้ได้เอาไปประมาณนี้ก่อน นี่คลิป จริงๆถามว่าเท่านี้ใช้ได้ไหมใช้ได้แล้วนะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว ดูดิ นี่บวก40 damage เนี่ยทุกคนโคตรแรง จุ่ง โว้วแรงมาก แต่อาจจะต้องไปเสริมพลังก่อน เราไม่มีไม่รู้ว่าเสริมติดไหมนะก็ได้ประมาณนี้นะครับถ้าจะทำให้สุด ต้องทำใหม่นะอาจจะต้องเตรียมตังค์มาเยอะกว่านี้นะ ใส่เข้าไปฮะแล้วก็ แค่ครั้งแรกก็แหกแล้วป่ะ60ยังไงอ่ะไม่งั้นต้องเปย์นะ ขอเปย์ก่อน ขอเปย์ร้านค้าก่อนนะครับ เปย์อีกแล้วเหรอ แพงอยู่นะไอ้พลังงานเนี่ยนะครับ999นะครับต่อ9เลยเหรออุ้ยทำไมมันเยอะมันแพงไปไหนเนี่ย มีต่อ8นะครับมี ต่อ8ดูก่อนว่ามีอีกไหมนะ เราเจอ8นี่ถูกสุดแล้วนะถ้าไม่คิดอะไรก็ดึงได้เลยนะทุกคน งกไงประเด็น ต่อ8ต่อ9นะครับ ถ้าจะกด ราคาไว้ก็กลัวกดเลยไอ้ที่มันถูกกว่าไงประเด็น หาก่อนนะครับ ต่อ10ก็ยังมีคนดึงนะ มันก็แอบฟาร์มยากนะทุกคน ไอ้คนที่เขาเอาซินเดอร์ไอ้เนี่ย perfect มานะครับ ถ้าเทียบกับ1ต่อ10กว่าเนี่ยนะครับมันก็สูสีกันนะ แต่ถ้าเราเจอที่มันถูกแบบ1ต่อ8อะไรเงี้ยเราก็สามารถดึงได้นะ8ต่อ999พูดผิด1ต่อ8มาจากไหนล่ะ กำหนดราคาเป็นฮะ8จิ้มเข้าไป มีอันเดียวหรือไง อันนี้เป็นการล็อกตัวราคาไว้นะว่าเราต้องการราคาเท่าไหร่แล้วเราก็สามารถกดหาได้เลย เอา1ต่อ8นะครับเสียเวลา กดไปฮะก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่หรอก มาทีนี้เราก็มาเสริมพลังอุปกรณ์ครับ
Or you wanna buy me a drink?
จะเอา60ใช่ไหมกดไปฮะ แต่จริงๆ59ตะกี้ก็ได้นะเพราะว่า พลังงานเราก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะเบอร์นั้นนะ หมดไหมทุกคนคิดว่า 1,000 กว่าชิ้นเนี่ยหมดไหม นี่เหลือ500แล้วจะออกไหม เฮ้ยมันไม่มีดวงจริงเหรอนี่เหลือ400แล้ว ไม่เอาได้ซื้อใหม่นะเศร้าใจนะเนี่ย เหลือ200ทุกคน เหลือ200เหลือ100เดียวเฮ้ย ไม่เอานะ อ้าว อะไรเนี่ยดูก่อนว่า skill มันได้ถ้า skill ได้ก็ปล่อยผ่านไปฮะ แต่ว่า skill เราเหลืออยู่ โอ้ย เห็นไหม อะไรอะไรมันก็ใช้ตังค์อ่ะทุกคนตอนนี้เรา damage เราขึ้นมาเท่าไหร่ฮะ
Please select the calibration intensity for invincibility number 2.
รอบก่อนนี้มัน300กว่าใช่ไหมรอบนี้ขึ้น 1B ไหมครับ ขึ้นโอ้ 1B ถึง 2B ไหม ถึง 2B ใช่ไหม โอเค คาถาชิ้นเดียวนะครับ 2,332 ล้าน โอเคไปวิ่งฟาร์มกันสักรอบก่อนไปหวังว่ามันจะ ถูกใจ drop มาคืนเราเดี๋ยวนี้เลยนะ FP อ่ะหมดไปเท่าไหร่200กว่านะครับไม่ดิหมดไปประมาณ300กว่านะครับก็ ถือว่า ถูกกว่าไปซื้อเอา 2-3 พันนะ เดี๋ยวจะกดเช็คราคาให้ดูนะครับ ว่ามันราคาเท่าไหร่ ไอ้คาถาที่เราคราฟเนี่ย อุ้ย โอ้โห มาถึงก็ตุยเลย อะไรก่อน โอ้ย อะไรเนี่ย ตายไปเพื่อน อะไรมาถึงตายสองรอบ ระวังนะครับตัวเรายังบางนะ แล้วปล่อยเขาไปก็ได้นะไอ้พวกหมอนพิเศษพวกเนี้ยเราไม่ฆ่าเขาก็ได้นะ แต่ถ้าเราอยากฆ่าเผื่อแบบลุ้น FB ก็ ฆ่า <laughs> ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดครับ เราสามารถเปลี่ยนหมวกได้นะครับหาถุงมือดีๆมาใส่ ก็จะ damage เพิ่มขึ้นนะ อันนี้อะไรเฮฟที่เป็นการล่าสัตว์เราไปมาก่อน โอ้โอกาสโจมตีต่อเนื่องไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงนะอุ้ย ดูดิ <laughs> อันตรายไหม ไม่ติดอะไรก็ปล่อยผ่านไปนะ แต่ได้ลุ้นนะครับไอ้พวกมันพวกนี้เนี่ยส่วนมากมันชอบ drop FE นะ อันนี้ถ้าไป ลุ้นมันจะตายอีกแล้วเหรอ ตายง่ายไปไหม มันจะใช้เวลาไม่ใช่อะไร มันจะนานไป ไปฮะ คือสัก 3,000 B เนี่ย หรือ 5,000 B เนี่ยก็อยู่ได้แล้วนะสามารถลง พวกคอนเทนต์แทบจะได้ทั้งหมดเลยนะ อันนี้อะไรก่อน แต่จะต้องทำ resist ให้มากกว่านี้นะครับ ตรงนี้ยังเป็น สัตว์ EXP นะครับทุกคน อันนี้มันบอยเราหมดฮะ ทานไปซะเพื่อนเรียบร้อย
A powerful opponent.
ถุงมือฮะ
<laughs> Shame that they're a little dumb.
เครื่องราง สร้อยเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับแต่ต้องมีของที่ดีกว่านี้นะ โอเคไหมทุกคนเราว่าจะไปเช็คคาถาให้ดูใช่ไหม เดี๋ยวเราเช็คสเตต คาถาให้ดูนะครับว่าราคามันเท่าไหร่นะ ไม่มี ให้ดูนะวันนี้ไม่มีขอบเขตนะ คุ้มไหมอ่ะ ก็คุ้มอ่ะครับก็หมด นี่เรายังไม่ทำนายฝันนะถ้าเราทำนายฝันเนี่ยมันจะสวยกว่านี้นะแต่ถ้า ใครแบบไม่อยากคราฟเองนะครับกลัวเจ๊งเหมือนพี่เนี่ยก็ สามารถไอ้นี่นะ อันนี้ก็ใช้ได้เนี่ยนะ999เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ เท่าไหร่อ่ะแดง3อุ้ยอันนี้ดีเลยอันนี้ดีเลยเนี่ยสามารถเปย์ได้เลยนะครับ เอาไปทำนายฝันไปทำอะไรได้เลยเนี่ย ล็อกไว้เลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีดวงนะ จิ้มไว้อย่างนี้นะครับล็อกไว้ก็นั่นแหละนะครับหมดไปประมาณ400ไป400กับ900นะครับก็ต่างกันพอสมควรนะเพราะว่าเรายังจะต้องทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับเราจะไม่สามารถแบบทำทีเดียวจบได้ ถือว่าโอเคนะครับลดราคาลงมาได้พอสมควรนี่ถ้าเราเปลี่ยนถุงมือเนี่ยมันก็จะทำให้เราดูดีขึ้นหน่อย ดูดีขึ้นหน่อยตรงนี้มันติดแค่ เราไม่ได้ดันพวก damage ต่อเนื่องกับรุนแรงเอฟเฟกเนี่ยให้มันเป็น สีแดงนะครับ เนาะมันเบาเพราะว่ารุนแรงเราเนี่ยมันต่ำนะเราไม่ต้องการขอบเขตนะเราต้องการรุนแรงอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคาถาเนาะใช้แก้ขัดไปก่อนนะครับเอาไว้มีกระตังซื้อลิลิกอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยไปเปลี่ยนหรือว่าเราจะ เปลี่ยนเลยก็ว่ากันไปแล้วทุกคนเนาะโอเคนะครับก็หวังว่าจะ ได้อะไรกันนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งข้อมูลในการ craft เนี่ยได้มาจากคนใน clan ทั้งนั้นนะก็ขอบคุณทุกคนนะที่คอยแนะนำคอยบอกกันมาฮะ